เอาทีนี้นะครับ ใครเป็น FC 10 ล้อแกบซิ่งนะครับ วันนี้ขอความช่วยเหลือมา รถตายอยู่กลางถนนเลย โอ้โห เจ้าคุณลุนช่องเอ้ย สตาร์ทไม่ติด รถแบตหมด ดู ขวางคลองเลย โอ้ ตาย ตาย ฮะ ฟังคุณวะ ยกไปก็ได้มั้งเนี่ย ตายจูรูเลย เบาๆ หรอก เอาแบตหน่อยน้อยละไป โอ้ แบตเบิดบ่นี่มา ได้บ่ชาร์จติ คาจูรูเลย ไม่ เอา เห็นอยู่ดอก คันใหญ่อยู่ เอ้ สิ บ้านแมคโครใกล้ๆ คือบ่ให้เขายู้กระตุกวะ โอ้ มาแวดอยู่ในรถ <laughs> นึกว่าแบตอยู่ทางนี้ เอาไป มีสองลูกเท่านี้เด้อ แบตน่ะ
โอ้ย มันระเบิดแล้ว
โอ้ย ลูกนั้นก็เอาไปก็บ่มาคืน
มันระเบิด
ฮะ
มันระเบิด
เอาไปจังไดมาจังไดคือมาทางนี้ ฮะ
ดอกแก๊ส
โอ้ ห่างหายไปนาน บ่ให้เด้อ แบตอันนี้เอาไปคืนเด้อ มีสองลูกเท่านี้เด้อ โอ้ เดี๋ยว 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 โบกรถกัน โอ้ เออ ไป มันจะบรถห้าง คือเครื่องเขาเอาไว้สองตัวแล้วนะ เครื่องตัวหนึ่งว่าไม่ผ่านก็มาเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่สองหน่วยเลย อ๋อไคยมเป็น4เลนครับ ไปอยู่รถไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้มีแต่คนเหยียบใส่เราวะ ได้บ่ได้บ่ โอ้ยังบดตัวแล้วรถหลายกันอย่างเนี่ย อ้าวหายคิดถึงยังนะฮะ10 ล้อแคปซิ่ง นะฮะเขาว่าให้ผมเยอะเลยนะว่าใครจะไปซื้อนะ ไม่ซื้อได้ไงนี่เงิน 50,000 ก็ได้เครื่อง2 ตัว นะฮะ แบตเตอรี่เอก นี่บริการฉุกเฉินเอกนี่ ซื้อเครื่อง นะฮะ บริการฉุกเฉินผมว่า24 ชั่วโมงแล้วมั้งนี่ ห่วยจักแล้ว มันเป็นคืออย่างมันรูด
ลากได้ปะวะ
โว้ย มัน เป็นคือใดบ่ ไฟมันบ่พอบ่ป้อต่อใส่3หน่วยไป ไฟมันมีไฟอยู่ได้น่ะไฟบักหลาย โอ้ ตำรวจซอยวะ ตำรวจใส่นี่ รถฮ้างครับ สตาร์ทบ่ติด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ฮะ รถสตาร์ทบ่ติดครับ เดี๋ยว <laughs> คาอยู่กลางทาง เดี๋ยวเอาแบตใส่อยู่ เอาแบตใหม่เพิ่นแล้ว ฮะ อะไร อะไรครับ แม่นครับผม เดี๋ยวเพิ่นเอาแบตใส่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ครับ ถ้าบ่ฟ้าว <laughs> เดี๋ยวถ้าบ่ฟ้าวครับ เดี๋ยวเบิ่งมา เดี๋ยวเบิ่งมาให้เพิ่นก่อน เอา ตำรวจกำมะลาไสย ใส่สามหน่วยไป
เอาใส่ข้างล่าง ใส่ข้างใต้ดินบ่ เอาไปใส่ดินเลยนี่
สามหน่วยไป
โอ้ย ก็บ่เอารถมาใส่ น่าจะติดอยู่นะนี่นะ แต่ว่าใจยังติด
ตำรวจไปละ บอกโบก
โอ้ย ไปไว้เนี่ย เบิ่งนี่สิ อยู่ไปเปื่อยอยู่ ไปแบบสามน้ำขอบ ขอบ ขอบ
สามหน่วยเลย ไดมัน
จังว่าไดมันเป็นแปลกๆ
เอ๊ะ จังได๋ออกโตคือดับ
ว่าสิวนไปเติมน้ำมันอยู่
ฮะ
ว่าสิวนไปเติมน้ำมันปั๊มน้อย
โอ้
ไฟอ่อน
โอ้ อ่อนอย่างไรเนาะ ไฟของข่อยบักแฮง
ไฟหมอแล้ววะ ไฟน้ำบ่ชาร์จ
นุ่นแมคโคร ติดไปแล้วเนี่ย ฮะ เว้ย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ยังนี่ โอ้ย โซ่เตรียมไว้ลากแล้ว เอ้ย อ๋อ ดีนะมาเสียไกลนี่ เอาไป เอาที่หมอค้นมาเนี่ย เอา <laughs> ตาย แบตเตอรี่ก็มีอยู่สองลูกนั่นน่ะ ดีสุดแล้วนะครับ บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง เฮ้ย อย่าให้มันดับเด้อ ฮะ อิหยังก็
ฟังเสียงเครื่องของเหรอ
โอ้ยเครื่องเลยดี
ไอ้ตัวนั้นมันตายแล้วตัวแรก
ฮะ
ตัวแรกมันตายแล้ว อันนี้เอาตัวนี่เอายูโรวัน นี่ก็ติดก็ติด
ตัวนั้นบ่ติดเลย
เสียอยู่นะ
มันเป็นอย่าง มันคือเป็นเสียงไงท่าน ว้า เออ
ไหนมันเป็นไง
นั่นแล้ว เอาไปหลายโตบ่ไว้ใดก็ได้ สามโต สี่โต เครื่องเอาไปหลายโตนั่นแหละ มันอันนั้นโพด
ตัวนั้นตายอ่ะ ไอ้ก็ได้ประกอบกันอยู่ อันนี้ผมก็
โอ้
ไม่สำเร็จ
ไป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 
เอาแบตคืนให้แม่
เอาคืนแล้ว เอาคืนแล้ว อย่าโทรหาเขาได้ ผู้ใดเอาเบอร์ให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ผู้ใดเอาเบอร์ข้อยให้เจ้า โอ้ ตาย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ มาคราวนี้มีลูกน้อง โอ้ เอาให้พอหายคิดถึง แกบซิ่ง วิ่งมาเส้นนี้ได้ไงไม่รู้เข้าป่าเข้าดง ตายตาย ไปนะครับก็ให้กำลังใจคนสู้ชีวิตครับผม อันนี้ก็ช่วยเหลือกัน นิดหน่อยอันไหนช่วยได้ก็ช่วยครับ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับเพราะว่า เดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวถ่ายคลิปนะเพราะว่า FC เรียกร้องเหลือเกิน นะฮะก็มาอยู่ หลาย ครั้งอยู่แวะมาหาผมหลายครั้งอยู่แต่ผมส่วนมากผมไม่ได้อยู่นะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมกันนะครับ สำหรับ10ล้อแกบซิ่งนะครับ ตายกลางทางเลย <laughs> ไดไม่ชาร์จออกตัวดับ โทรไปหาผมก็รีบมาเลยนะฮะ พอแบตไม่มีไฟ อันไหนช่วยได้ก็ช่วยครับอันไหนช่วยไม่ได้ก็ ไปก่อนนะฮะ ไปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ กลับบ้านก่อน ยามโทรมาอีกนะ จะมาเติมน้ำมันปั๊มนี้มั้ง